ลูกพี่ชื่ออะไรครับ
ณลินรัตน์
พี่นลินทร์ แล้วก็พี่มาหาผม เพราะว่ามาให้ผมทำอะไร
ไปนวด
รักษา
นวด
ปวด
แต่ผมบอกแล้วผมไม่ใช่หมอ
นวดนวดวันนี้
ผมแก้กรรมให้
หายไปสี่ห้าวันอาทิตย์หน้าก็นวดอีก
มีความเชื่อมั่นในเรื่องนี้ไหม
ป้าไปต่อเส้น
เชื่อ
ผมบังคับพี่ให้มาไหม
เสียสามร้อยอาทิตย์ละเดือนละพันกว่า
สาเหตุที่มาเพราะว่าพี่ศรัทธาอย่างนี้ใช่ไหม
ศรัทธาอาจารย์แล้วอยากหายด้วย
แล้วเห็นจากคนอื่นเคยเคยมาหลายรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เคยไปดูคนอื่นแล้วเขาหาย
เขาหาย
เราก็
งงไหม งงไหมเขาหายไง
นี่เขาสงสัยเขาคิดว่าอาจารย์เตรียมกับคนไข้มาเลย
งง
<laughs>
ต้องมาลองเองใช่ไหม
แล้วแฟนพี่อ่ะแฟนพี่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่ผู้ชายหายพี่งงไหม
มาเอง
งง
แล้วพี่จะไปเตรียมกับแฟนได้ไหม
เรา
เราก็อยากรู้มันหายจริง
ใช่ไหมแฟนจะเตรียมเอามาเนี่ยมาเนี่ยพี่มาด้วยกัน
ใช่ต้องลองเอง
เออแล้วพี่มากับครอบครัวดีแล้วเมื่อกี้
ครับ
ถ้าคนอื่นอาจจะเตรียมได้
ใช่ใช่
แต่กับแฟนพี่เตรียมไม่ได้ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วแฟนพี่หายไหม
เขาบอกเขาหาย
หายครับดีขึ้น
แล้วหายไหม
ดีขึ้นตาชัดขึ้น
โอเค
และปวดไหล่หาย
ทีนี้เชื่อหรือยัง เพราะคนอื่นเราไม่ควรเชื่อถูกต้องแล้วพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น
คนนี้ คนนี้กับพี่สงสัยเขาบอกเฮ้ยอาจารย์เตรียม
เออ
สงสัย
มาคนไข้หรือเปล่าวะ
เออนี่ได้รู้ว่าเตรียมกันหรือเปล่า
ครับ
มากับแฟนน่ะดีแล้ว
ครับ
เขาบอก
ทีนี้
หายเราบอกเขามีการเตรียมเปล่า
เพราะว่าบางคนก็สงสัยแค่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็อาทิตย์ที่แล้วแฟนเราก็ไม่เชื่อเขาก็มามองเหมือนกันเพราะเขาเห็นเขาก็
เพราะว่าบางคนก็สงสัยไงว่าอาจารย์
น่านะ
อาจารย์แค่เหยียบแค่นี้หายแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีแต่ไป
เราชอบ
เออ
รักษาโรงพยาบาลเป็นเดือนและหมออื่นนวดเป็นชั่วโมง
เออ
ยังไม่ดีขึ้นเลย
ก็ หายได้ไง
เขาก็เลย
สงสัย
เออแล้ว
ไว้หลังบ้าน
ถ้าแฟนหายพอเชื่อยัง
อ๋อยังมี
แฟนโกหกไหมแฟนเป็นคนโกหกโกหกไหม
ต้องทำ
เออเชื่อเพราะแฟนอันนี้เขาเรียกเชื่อเพราะแฟนหาย
ไม่ไปฟังวันที่
ครับ
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะแก้กรรมให้แล้ว
ครับ
อ๋อแล้วมันเข้าพอดีใช่ไหม
โอเค
ยังไง
พี่ปวดมานานหรือยัง
ตรงเนี้ยไหล่ข้างขวาเนี่ยจะปวดเพิ่งปวดไม่นาน
หลายปีแล้ว
ไม่ประมาณ
เออทรมานเหรอ
ประมาณปีหนึ่ง
เจ็บไหม
มันก็เป็นบางวัน
รถตาต้อง
บางวันก็ไม่เป็นบางวันก็เป็น
รู้สึกไม่สบายตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้มันหาย
ใช่
อ๋อไม่สบายตัว
ปกติแขนข้างเนี้ย
ให้
เออเออ
มันจะจับถึงตอนนี้มันไม่ถึงแล้ว
ไป
อ๋อมันจับหลังถึงเลยตอนก่อน
นี่ส่งตัว คนละหน้า
โอเค
กับเจ้ากรรมนายเวรละเลย
เดี๋ยวผมจะ โอเคแก้กรรมให้นะผมไม่ใช่หมอนะผมแก้กรรมให้นะที่ที่มันเชื่อผมเองนะศรัทธานะโอเคหันหลังคือมาถึงแล้วไม่จะไปไล่พี่ไม่ได้ต้องต้อนรับใช่ไหมอ่ะพี่ลุกขึ้นก่อน ผมจะดัดดีกว่าผมจะเอามือดัดดีกว่าตรงไหล่ไหนนะ โอเคพี่หันไปทาง ทิศตะวันออกเลย
ว่า
เห็นนะผมขออนุญาตนะ
ที่หลังเป็นตะวันออกปะ
นี่ป่ะไม่เป็นไรขึ้นอีกขึ้นอีกไอ้ตรงแดงๆอีก เออทีนี้ซ้ายซ้ายซ้ายโอเคเดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมปวดตรงไหน ขออนุญาตนะ อ่าซ้ายไป
หายหายหาย นั่งทำงานอยู่กับคอมทั้งวันเลยปวด
โอ้โหเจ็บ
เอาไหม
เจ็บบางทีก็โล่ง
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
นึกเป็นไม่ไหว
ลุก
สะบัดเลย
ร้องไห้
สะบัดแรงๆเลย แรงๆเลยไม่ต้องกลัว ไม่หลุดหรอก สะบัดเลยอ่าสะบัดก่อนโอเค เออเป็นไง อ่าลูกพี่ดู
สะบัดรอบแรกมันยังเจ็บอยู่
ไม่เป็นไร
พอสะบัดไปเรื่อยความปวดลดลง
เออปวดลดลงนะนะโอเค เพราะมันมันต้องยืดเท่านั้นแหละพี่
ครับ
ที่ต้องเอากระดูกให้เข้าที่
อ๋อ
เออ
มันมันเป็นอะไร
กระดูกมันเคลื่อนไงเรา
อ๋อมีนะ
อย่างนี้ผ่าอย่างเดียวถ้าไปที่อื่นน่ะใช่ไหม
ครับ
เออเป็นไงถึงไหมล่ะถึงยัง เออ ดีขึ้นไหมเมื่อยเอามือที่เมื่อย
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ใกล้จะถึงแล้ว
มาฝั่งนี้ไม่ถึงดูแต่ฝั่งนี้ไม่ถึง
เออ
ฝั่งนี้ใกล้แล้วค่ะ
ไม่เข้าใจ
ไกลละไกลดีขึ้นไหม
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะถึงกันเลย
ถึงแล้ว เออนี่ถึงแล้วนะคะ
ดี
อันนี้ถึงแล้ว
โอเคถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว
ถึง
จบแล้วนะ
ตอนแรกมันไม่ถึงนะคะ
จบแล้วนะ
มันไปไม่ได้
ทีเดียวจบอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก
มันไปไม่ถึง
เมื่อกี้บอกวันนั้นบอกหลายวินาทีแต่นี่หนึ่งวินาที happy ไหม เชื่อยัง อ่ะถามพี่น้องตกลงเป็นเรื่องจริงเรื่องโกหกเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าพี่มันจัดฉากกับผมอีก ถูกต้องไหมเพราะพี่เคยเชื่อว่าคนอื่นจัดฉากตัวพี่โดนเองเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่เชื่ออีกอ่ะเขาบอกพี่ก็มาจัดฉากอีก
ใช่ครับ เนี่ย เขาขี้สงสัยเลย
อ๋อไม่โกหกอะหายจริง
ใครไม่ไปเชื่อล่ะ เอาตกลงตัวความรู้สึกพี่เป็นเป็นเชื่อหรือไม่เชื่อตอนเนี้ย
หายจริงแบบไม่น่าเชื่อ
นี่ผมยังไม่เชื่อตัวเอง อ้าว
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะ
นี่เขาไปตอกเส้นมาทีละพันละพันนะไม่หาย
เออต่อเส้นทีละพันทีละพัน
ไม่หายไปตอก
หมดไปกี่พันแล้วหมดไปกี่หมื่นแล้วเอา
ไปนวดอะไปนวด เยอะแล้วล่ะ
เยอะ
หมดละหลายหมื่นยังประมาณ
นั่นสองคนนั่นน่าจะหลายหมื่นนะอาทิตย์
ถึงแสนยัง
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึง
ก็สามหมื่นได้ไหม
ก็ ประมาณนี้ครับ
สามหมื่นได้ใช่ไหมเออ
อาทิตย์ละอาทิตย์ละหกร้อย
เออ
บางทีก็อาทิตย์ละพันพันหกสองพัน
คือคือ คือเราไม่ได้พูดมากอะไรมาก ถ้าแก้กรรมกับผมหายหรือไม่หายจบไหม
จบครับ
ถ้าหายจบไหม
จบครับ
หายจบไหมเออก็เท่านั้นแหละ
จบครับ
อันนี้ทีเดียวพอไม่ต้องมาใหม่
ไม่ต้องมาแล้วมาไปแล้วผมขี้เกียจผมเลยไม่ได้ไม่ได้อยากจะเจอคนเลยนะ
โอ้ยกนิ้ว
เห็นที่อื่นอาจารย์บอกอาจารย์บอกคนอื่น
โอ้ทีเดียวพอ
นั่นมันหนักไง
ได้สามเลย อ๋อ
ของเรามันหนักที่ไหนล่ะ
ยกเดียวจบ
ไม่ต้องทำแล้วผมไม่ชอบผมไม่ชอบทำบ่อยๆไง
ยกมือ ครับ
ทำทีเดียวจบจบไปเลยไง
มันไม่ได้เป็นทุกวัน บางวันมันจะปวดบางวันก็ไม่เป็น
ตอนนี้ happy นะพี่นะอ้าวบอกพ่อแม่พี่น้องที่ว่านี่ที่มาเป็นเรื่องยังไงพี่ความรู้สึกพี่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
ตอนแรกนึกว่าโกหก
เออ
เอาเลยดีมากเอาตรงๆเลยผมอยากจะให้วิพากษ์วิจารณ์ตรง
ไม่
แค่จับแป๊บเดียวหาย
ไม่เราคิดว่า
ๆวันนั้นเห็นคนกี่คน
เห็นคนเยอะมากเลย
ประมาณที่บ้านนี้ใช่ไหมเต็ม
เยอะ
เต็มเลย
บ้านเลยไหม
เยอะเลย
แล้วคิดว่าคิดว่า
คิดคิดว่าเขาเป็นการจัดฉาก
อ๋อโอเคโอเค
หลอกลวงประชาชน
เออเออเออพูดไปเลย
คนที่เป็นปอบอะที่ว่า
คนนี้ใช่ไหมคนนี้คิดว่าหลอกลวงประชาชน
ที่ว่าเหยียบแล้วลุกขึ้นหายเนี่ยเขาไม่เชื่อเออ
คิดคิดว่าอาจารย์หลอก
เออ
แล้วเราก็เลย
ได้เจเห็นกระตา
อ่ะ
เออใช่
สงสัย
สงสัยเออ
เนี่ยเขาสงสัยแล้วคนนั้นมาแล้ว
เป็นคนขี้สงสัย
โอเค
วันนี้หายแล้วหายสงสัยแล้ว
ตกลงเรื่องจริงไหม ไม่หลอกลวงประชาชนแล้วนะอ้าวพี่แฟน
ครับ
เมื่อกี้อ้าวคู่กันคู่กัน
ครับ
เมื่อกี้อ้าวฝั่งนี้นี่
ครับ
พี่เมื่อกี้พี่ก็หาย
หายครับ
หายจากตอนแรก
ปวดหลัง
ดูแฟนก่อนว่าหายไหม
ครับ
แล้วพี่ก็แก้กรรมครั้งที่สองทีนี้พี่สองคนมีความเชื่อว่าผมไม่ได้หลอกลวงนะ
ครับ
เป็นเรื่องจริงนะเพราะ
หายจริง
ประโยชน์เกิดขึ้นกับพี่ที่มีความสุขในการหายป่วยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคไหมพี่นะอยากฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนไหม
พิสูจน์แล้วค่ะ
เออ
ถ้าใครสงสัยเหมือนดิฉันตามมา
เออ ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
ให้อาจารย์แก้กรรมให้จะได้สุขภาพแข็งแรง
ครับครับครับ ครับ
ตามมาให้หายสงสัย
และร่ำรวยครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ